สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลพนาทุกท่านเสียงที่ท่านได้ยินอยู่ในขณะนี้คือเสียงประชาสัมพันธ์จากศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินเฝ้าระวังและป้องกันโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เทศบาลตำบลพนาจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในปัจจุบันพบมีการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศที่เข้าพักในสถานกักกันต่างๆตามที่รัฐกำหนดร่วมกับพบผู้ติดเชื้อที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศแต่ไม่ได้เข้าสู่สถานกักกันตามที่รัฐกำหนดและมีแนวโน้มพบการติดเชื้อของคนไทยภายในประเทศเพิ่มขึ้นจึงจำเป็นต้องมีการป้องกันและเฝ้าระวังความเสี่ยงที่จะเกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในวงกว้าง กรมอนามัยจึงมีคำแนะนำสำหรับสถานประกอบกิจการและสถานที่ที่มีความเสี่ยง กิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มของประชาชนและการปฏิบัติตนของประชาชนเพื่อยกระดับความเข้มข้นในการปฏิบัติการป้องกันและการติดเชื้อและการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทั้งนี้เพื่อให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่อง ดังนี้ หนึ่ง สถานประกอบกิจการและสถานที่ที่มีความเสี่ยง สถานประกอบกิจการและสถานที่ที่มีความเสี่ยง เช่น ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า ผับ บาร์ คาราโอเกะ ร้านอาหาร โรงภาพยนตร์ สถานศึกษา ขนส่งสาธารณะ รวมถึงสถานประกอบกิจการอื่นใดที่มีลักษณะปิดหรือมีผู้ใช้บริการจำนวนมาก ให้กำกับดูแลและเข้มงวดการดำเนินการดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ให้พนักงานผู้ให้บริการและผู้มาใช้บริการทุกคนต้องสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ให้บริการและใช้บริการ ยกเว้นกรณีจำเป็นเช่นดื่มน้ำรับประทานอาหารเป็นต้น หนึ่งจุดสอง ทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ รวมถึงพื้นผิวสัมผัสที่มีการสัมผัสร่วมกันบ่อยๆ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ลูกบิด ประตู ราวบันได เป็นต้น ทั้งก่อนและหลังการให้บริการ ให้สะอาดอยู่เสมอ และทั่วถึงทุกพื้นที่ของสถานประกอบกิจการและสถานที่ รวมทั้งห้องน้ำห้องส้วม หนึ่งจุดสาม จัดให้มีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่และน้ำหรือเจลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้บริการในบริเวณจุดเสี่ยงและจุดสัมผัสร่วมต่างๆ อย่างเพียงพอเช่น บริเวณหน้าประตู บริเวณจุดรับบริการลูกค้า หรือบริเวณจุดให้บริการที่ใช้ได้สะดวกเป็นต้น หนึ่ง หนึ่งจุดสี่ ควบคุมจำนวนผู้ใช้บริการไม่ให้แออัดจนเกินไป โดยจำกัดจำนวนผู้ใช้บริการตามขนาดพื้นที่และจัดให้มีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร ในกรณีที่สามารถจองคิวหรือจองสินค้าล่วงหน้าได้อาจเปิดช่องทางออนไลน์เพื่อความสะดวกและลดระยะเวลาของผู้ใช้บริการที่ต้องรอในสถานประกอบกิจการ หนึ่งจุดห้า จัดให้มีการระบายอากาศที่ดี เช่น เปิดประตูหน้าต่าง หรือมีพัดลมระบายอากาศเข้าออก กรณีที่ใช้เครื่องปรับอากาศให้ทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ และให้มีการแลกเปลี่ยนอากาศขณะใช้เครื่องปรับอากาศ หนึ่งจุดหก จัดให้มีถังขยะที่มีฝาปิดไว้ให้บริการในในสถานที่อย่างเพียงพอและมีการเก็บรวบรวมเป็นประจำทุกวัน และส่งไปกำจัดอย่างถูกสุขลักษณะ หนึ่งจุดเจ็ด จัดให้มีทางเข้าออกที่ชัดเจน มีจุดคัดกรองและจุดลงทะเบียนก่อนเข้าและก่อนออกจากสถานประกอบกิจการและสถานที่ด้วยการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะหรือสมุดลงทะเบียน หนึ่งจุดแปด กำกับดูแลให้พนักงานหมั่นล้างมือด้วยสบู่และน้ำหรือเจลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างสม่ำเสมอ และเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลขณะปฏิบัติงาน ให้ดูแลรักษาสุขภาพตนเองให้มีสุขภาพดี สังเกตอาการตนเองหากพบว่ามีอาการไข้หรือมีอาการระบบทางเดินหายใจอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้แก่ ไอ น้ำมูก เจ็บคอ ไม่ได้กลิ่น หายใจเร็ว หายใจเหนื่อย หรือหายใจลำบาก ให้หยุดงานและกำกับห้ามไปในที่สาธารณะและไปพบแพทย์ สอง กิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มของประชาชน กิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มของประชาชน เช่น การจัดงานเทศกาล การแสดงคอนเสิร์ต กิจกรรมกีฬา การร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปี เป็นต้น ซึ่งเป็นกิจกรรมที่อาจจัดขึ้นทั้งในและนอกอาคาร มีปัจจัยเสี่ยงต่อการติดเชื้อจากการสัมผัสหรือใกล้ชิดกันระยะน้อยกว่า หนึ่ง เมตร รวมทั้งมีการใช้อุปกรณ์ สิ่งของต่างๆ การพูดคุย การตะโกนใช้เสียงดังในระยะใกล้ชิด จึงจำเป็นต้องเข้มงวดการคัดกรองผู้เข้าร่วมกิจกรรม และการจัดการด้านสถานที่ดังนี้ สองจุดหนึ่ง ให้มีระบบการคัดกรองคณะผู้จัดงานและผู้เข้าร่วมกิจกรรม หากพบว่ามีอาการไข้หรือมีอาการระบบทางเดินหายใจอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้แก่ ไอ น้ำมูก เจ็บคอ ไม่ได้กลิ่น หายใจเร็ว หายใจเหนื่อย หรือหายใจลำบาก ต้องไม่อนุญาตให้เข้าร่วมกิจกรรมนั้นๆ สองจุดสอง ผู้จัดและผู้เข้าร่วมกิจกรรม ต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ยกเว้นนักแสดง นักร้อง นักดนตรี นักกีฬา ให้ถอดหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยในช่วงเวลาแสดง ร้องเพลง แข่งกีฬา และออกกำลังกายและจัดให้มีอุปกรณ์ป้องกันตนเองที่จำเป็นสำหรับผู้ให้บริการ เช่นถุงมือ แผ่นใสครอบหน้า เฟสชิลด์ เป็นต้น สอ องจุดสาม จำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมตามเกณฑ์ขนาดพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมอย่างน้อย สี่ ตารางเมตรต่อผู้เข้าร่วมกิจกรรม หนึ่ง คน หรืออัตราส่วนของผู้เข้าร่วมกิจกรรมตามที่ภาครัฐกำหนด เช่น พื้นที่สำหรับออกกำลังกาย จำกัดจำนวนผู้ใช้บริการที่ออกกำลังกาย ตามเกณฑ์ขนาดพื้นที่ให้บริการอย่างน้อย ห้า ตารางเมตรต่อผู้ใช้บริการ หนึ่ง คน และกิจกรรมการชมกีฬากลางแจ้ง จำกัดผู้ชมในสนามกีฬาร้อยละห้าสิบของความจุสนาม การชมกีฬาในร่ม จำกัดผู้ชมในสนามกีฬาร้อยละสามสิบของความจุสนาม เป็นต้น สองจุดสี่ จัดให้มีเจลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทำความสะอาดมือ ไว้บริการณจุดเสี่ยงและจุดสัมผัสร่วมต่างๆอย่างเพียงพอ สองจุดห้า จัดทำสัญลักษณ์เพื่อการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลร่วมกิจกรรมอย่างเหมาะสม สองจุดหก ทำความสะอาดพื้นที่หรือบริเวณที่มีการสัมผัสร่วมกันบ่อยๆ ด้วยน้ำยาทำความสะอาดและอาจฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือโซเดียมไฮเปอร์คลอไรด์ สองจุดเจ็ด จัดให้มีห้องส้วมที่เพียงพอและทำความสะอาดอย่างน้อยทุกสองชั่วโมง ด้วยน้ำยาทำความสะอาดและอาจฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือโซเดียมไฮเปอร์คลอไรด์ บริเวณจุดเสี่ยง ได้แก่ กลอนหรือลูกบิดประตู ก๊อกน้ำ อ่างล้างมือ ที่รองนั่งโถส้วมเป็นต้น และจัดให้มีน้ำและสบู่สำหรับอ่างล้างมืออย่างเพียงพอ สองจุดแปด จัดให้มีถังขยะที่มีฝาปิด บริเวณภายในสถานที่อย่างเพียงพอ เก็บรวบรวมขยะและส่งไปกำจัดอย่างถูกต้อง สองจุดเก้า กรณีจัดกิจกรรมในอาคาร จัดให้มีการระบายอากาศที่ดี เช่น เปิดประตู หน้าต่าง หรือมีพัดลมระบายอากาศเข้าออก กรณีที่ใช้เครื่องปรับอากาศ ให้ทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ และให้มีการแลกเปลี่ยนอากาศขณะใช้เครื่องปรับอากาศ สองจุดสิบ กรณีที่มีการจัดบริการอาหาร ควรจัดลักษณะที่ลดการสัมผัสอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกัน เช่น จัดอาหารว่างแบบกล่อง บ็อกเซต อาหารกลางวันในรูปแบบอาหารชุดเดี่ยว และให้ปฏิบัติตามแนวทางปฏิบัติด้านสาธารณสุขสำหรับการจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มในศูนย์อาหาร โรงอาหาร ร้านอาหาร หรือเครื่องดื่มทั่วไปที่กรมอนามัยกำหนด สาม คำแนะนำสำหรับการปฏิบัติตนของประชาชน แนะนำให้ประชาชนดูแลสุขอนามัย สุขภาพตนเอง และบุคคลในครอบครัว ควรปฏิบัติตนดังนี้ สามจุดหนึ่ง สังเกตอาการตนเอง หากพบว่ามีอาการไข้และมีอาการระบบทางเดินหายใจอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังต่อไปนี้ เช่น ไอ น้ำมูก เจ็บคอ ไม่ได้กลิ่น หายใจเร็ว หายใจเหนื่อย หรือหายใจลำบาก ต้องงดไปในที่สาธารณะหรือสถานประกอบการใดๆ และควรปรึกษาแพทย์หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้าน สามจุดสอง ให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานที่อย่างเคร่งครัด เช่น ผ่านการคัดกรองอุณหภูมิ โดยอุณหภูมิต้องไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส และลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะหรือสมุดลงทะเบียน สามจุดสาม ต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยอย่างถูกต้องตลอดเวลา และทิ้งให้ถูกวิธี สามจุดสี่ ล้างมือด้วยสบู่และน้ำหรือเจลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บ่อยครั้งก่อนรับประทานอาหารและหลังใช้ส้วม รวมทั้งหลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสใบหน้า ตา ปาก จมูก โดยไม่จำเป็น และลดการสัมผัสจุดที่มีการใช้ร่วมกัน และไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น โดยเฉพาะแก้วน้ำ ช้อน เป็นต้น สามจุดห้า เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร และหลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่ที่มีความหนาแน่นแออัดหรือพื้นที่ปิด ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลตำบลพนาค่ะ